เข้าป้า
เฮ็ดหยังเถอะ เถอะ
ตั้งทอ
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาเฮ็ดหยัง
ตั้งทอเสียดายทอเลี้ยงหนูเถอะ เอามาเฮ็ดโต๊ะไว้นั่งอยู่ฮ่มไผ่ ตั้งฝาทอก็ไม้อัด
เดี๋ยวฉันเฮ็ดโต๊ะให้
นี่ ไม้อัดหนาอยู่นี่ล่ะ
หนาอยู่ ได้อยู่
นะ บ่แตกง่ายดอกที่บอกเขาหามบอกก็ได้บ่บำ เอาหนาอยู่ดอก
หนาอยู่ ได้อยู่ดอก
15 มิลจะหนาก็นี่ซั่นแล้วว่า
10 มิลก็ได้ บ่ได้หยังเนาะ ฮะ เอา 10 นี่แหละ
เออ 10 มิล มันมีเหล็กหนาอยู่ดอก แต่ว่าขึ้นไปนั่งบ่ได้เด้
บ่ได้
ยกเว้นว่าสิเสียมเหล็กนี่ก็ เสียมเหล็ก
เอาเพิ่นลงเสียลงหลังเลยบ่
ยกไปทางหลังเลยอยู่ ได้แผ่นอันนี้มา โอ้ย สกายเอา 15 มิลน่ะ
10 ก็ได้ดอก หนาอยู่ดอก
หนาอยู่ที่บ่าเนาะ เอามาเฮ็ดห้องโต๊ะซื่อๆ มาจากร้านบีคอนกรีตค่ะ ใครอยู่มันมีรถด่วนมาให้เนาะ เอาไว้สิพอเดียวไว้เฮานั่นไว้นั่งรถ เฮาบ่ต้องเคลื่อนย้ายเลย จัดไว้ดีๆ แล้วก็ไว้นั่ง มื้อวันเกิดพอดี แล้วก็ไปนั่งเลยนะพี่น้อง เวลาแขกไปไทยมา มานั่งเล่นอยู่ฮ่มไผ่ หาบ่ได้ใส่โต๊ะปะนะ ถืกฝนถืกหยังก็บ่ได้ย้าน โอ้ เป็นตาหนักอยู่ตอนนั้นเนาะ หามสามบ่ว่า แล้วสิเฮ็ดโต๊ะเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ไปไสดอก เฮ็ดปลาแดกแล้วละ สิเฮ็ดโต๊ะ
อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึง
ผมจะยกให้
ปล่อยเลย ไม่ ไม่ ไม่ต้องยก
แต่นะ เออ เพิ่นไปได้อยู่ ไปอยู่ไอ้นี่ดำซอยเพิ่น เก้าอี้เพิ่ม เพราะว่ามันฮ่มดี อันนี้มันทนแดดทนฝนดีหว่า ซื้อเทื่อเดียวแล้วแล้วโลด บ่ต้องย้าย ฮ่มไผ่เฮาก็มาดีอยู่
ได้หมองเลี้ยงกบแล้ว
ฮะ
ได้หมองเลี้ยงกบแล้ว
เป็นหยัง ยอมมาย้ายซอยกันเนี่ยค่ะ เตรียมสถานที่ก่อน อันนี้เฮ็ดไว้เลยเด้อค่ะ เออ เดี๋ยวจะหาหลงหลาย หมุนไปดู บ้า นั่นจะรถบ้า โอ้โห มันเริ่มมองลุกอันน่ะ ลงเตรียมลุก เตรียมลุก พอดีแล้วไป
ดีแล้ว
เออ พอดีแล้ว เอารถมา ทางไหน ทางนี้จ้ะ ทางเก้านี่
เข้าไป ป้าไปใกล้ เข้ามาหนักถอย
โอ้ หนักขึ้นตัวนี้
ถอยไป ถอยไป แล้วจะจุ่มแกง วาง วาง มือออก เดี๋ยวพี่ฮะ เข้ามาหนัก
เออ
นี่
อีก เบิ่ง เธอเหลียวเบิ่งกล้องเบิ่งบัง เธอค่อยรู้ วงลีนพอดีปะ องศาวงลี
พอแล้ว พอแล้ว ทำให้นี่อีก เห็นไหม
ยังวะ ยังเป็นแดงๆ อยู่ดิ
แดงๆ อย่ามาให้นี่
พอดีละ หาแนวไปละงาดเอา เอาเมียนิดหน่อยจังซี้ เห็นปะ หาไม้นิดหน่อย
นี่ยังไม่อีกปะนี่พอดีแล้ว
ได้ปะเดี๋ยวแดงๆ โอ้ย น้อยเดียว ฝาเบียร์ด้วยบำ ฝาเบียร์กัน นี่ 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 เอาอยู่ไกลนะ เอาดิ เข้าไปซ้ำ มาไม่ดู โอ๊ย ติ๊ก นาน สามโต๊ะ สี่โต๊ะ ห้าโต๊ะ โอ๊ย พี่น้องมานั่งซอยนี่ <laughs> หลายนี่ ล้างรถพ่อ อันเด้พี่น้อง หลังบ้าน ไปสี่ห้าโต๊ะพุ้นเด้อ เพิ่นว่า เอาสาวเสริมเจ้าคือจังอัน ซื้ออันนี้มาเอ็ดโต๊ะบ่ซั่น เพิ่นว่าสาวเสริมสิเลี้ยงหยังบุเนี่ย ไอ้สาวเสริมเสียดายทอเนาะ ตรงละไปล่ะ เลี้ยงก่อน ไป เอาแผ่นนั้นไปวัดได้ปะเนี่ย ได้สองพ่อลูก บามเต็ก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 บ้านน่ะ เต็กย่อฝาเบียร์ไปใส่รถ เอาไปนั่งเล่นพี่น้อง หางเธอไปหางเธอหลายๆ กาย กายโพด กาย เออ พอ นกเว้นหางก้มลงเบิ้ง เราเอาเก้าอี้มาใหญ่ได้ปะเนี่ย ได้ค่อยจะไปกวด เก้าอี้ก็ได้พระราชทาน โอ้ย พระราชทาน เก้าอี้กับเพิ่นนะเป็นตู้ให้
วิศวะผู้หนึ่งบ่พอ วิศวะผู้สองมา
เออ วิศวะไง
โต๊ะละสาม แต่ว่ายามนั่งให้ซ้อนนั่นนี่พ่อ แต่ว่านะ เออ โต๊ะละสี่ เอา
มาใหญ่โซ่สิบัด
เอ๊ะ
ใหญ่ไว้เป็น
นี่ เจ้าก็นั่งใช่ไหม โต๊ะเฮามันหยังก็เขาเอิ้นน่ะ มันอัน โต๊ะเฮามันแบบของแท้อยู่แล้วเนาะค่ะ ห้ามน้ำหนักหลาย
นี่ได้แล้ว เอาป้ายมาเขียนได้ปะ
หยัง
ป้ายเขียนไว้
อันนี้คือกางไว้แล้ว แต่ผู้ใดสินั่งมุมใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นงานวันเกิดอีหยังดอกค่ะ อันยามแบบว่า มันทนฝนดี เออ โอ้ คือปะเนี่ยพ่อเอา เอ้ย โอ้ พี่มีอีกนะ
คือฝนแฮงบ่ เพราะมันมีตู้หลังบ้านเต็ม
แม่ตู้น่ะ แล้วงางทิ่มไว้น่ะซื่อๆ น้ำกอกล้วยหั่นน่ะ เต็มอยู่ เอามาซ้อนสามซ้อนสี่นั่งกันเลยตัวนั้น
บ่ อยู่บ้านหลังบ้านเราก็เต็มอยู่
นานทีปีหนเขาจะได้มีแขก
ให้พ่อนี่มานั่งต้นนี้ ให้นั่งตัวแดงเนาะ
ว้าย พ่อจะไปมาวัดเอาสกอตอันนั้น โอ้ยยังก็ไม่เป็นสกอตเขาเอิ้นหยังก็ตลับเมตรมาวัด ไม่ปะเนี่ย แล้วราคาโต๊ะ ได้จากโต๊ะพี่น้องว่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโต๊ะ
ไม่ได้อีกเนี่ย โต๊ะนี้อีก
แม่น
ไปไปครับ
ห้าโต๊ะ แม่สวัสดีท่านผู้ชมนะแม่
สวัสดีจ้า
เฮ็ดปลาแดกไปพร้อม เห็นเฮาเฮ็ดอันนี้ก็อยากมาเฮ็ดอันนี้นำดิ นี่นี่พี่น้องหนึ่ง ตรงแม่กวดอยู่นี่ก็หนึ่ง อันนี้ยังห่มดีเนี่ย สอง ห้าละ ห้าทอ หกกับอันนั้นก็สิ อันนั้นบ่ให้คนนั่งหั่นน่ะ ไปวางกระติกไปวางหยัง อันนี้สิไว้อะ งานวันเกิดนะพี่น้องนะ มื้ออื่นสิจัดงานวันเกิด แต่ว่ากะบ่ได้เห็นมีผู้ใดเนาะแม่เนาะ มีแต่เพื่อนหมู่พวกเพื่อนฝูงพี่ๆ แม่ๆ นี่ล่ะ หมู่แม่แน่ หมู่แม่กับแม่สาวเสริมนี่ล่ะค่ะ ผู้ฮักผู้แพงกัน เพิ่นเคยซอยเวียกซอยงาน ยามนั้นน้ำนี่ แต่ละปี ปีนั้นนั่น นั่นก็ แต่ละปีเฮาก็กินกันง่ายๆ เนาะ มีปีนั่นแหละที่ว่าสาวเสริม อันจ้างหมอลำหั่นนะค่ะ ย้อนหยังหั่น อันทำบุญเลี้ยงพระ ปีนี้ก็สิไปใส่บาตรใส่หยังแล้วก็แล้ว บ่ได้เลี้ยงพระ เลี้ยงพระครบแล้ว 3 ปี เนาะ ก็สิมีแต่นี่ล่ะนี่ค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป ใบไผ่นี่ก็ดูกวาดเนี่ยก็สะอาดตา แต่ว่าหญ้าก็บ่ค่อยขึ้นหลายเด้พี่น้อง แนวฮากเพิ่นกินหมดเนาะ ฮากเพิ่นคุ้มหมด ฮากเพิ่นคุ้มดินเนี่ย ยกตัวอย่างตรงเนี่ยค่ะ มาเบิ่ง จากหญ้าเคยหลายๆ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันเป็นฮากไผ่หมดแล้วเนี่ย อันนี้แม่กำลังสิกวาด พู้นน่ะ เนี่ยกลายเป็นแบบเทพื้นอัตโนมัติไปเลยเนาะแม่เนาะ
แต่ฮากไผ่
เออ ถ้าฮากไผ่กวาดไปกวาดมาน่ะค่ะ เฮ็ดโต๊ะก็มาเนี่ยค่ะ ซื้อแผ่นนี้มาใหม่ วัดใส่เหลี่ยมหนึ่งเลย
เอาใส่เหลี่ยมไหน
โน่นๆ หั่น มันโน่น มันว่าซื้อบ่
ก็เอาเหลี่ยมเดียวเป็นตัววัด
เออ เหลี่ยมเดียวก็ได้ เอาเหลี่ยมเดียวก่อน
บ่ต้องจงขอบไว้ยาวเด้อ บ่มันหัก
เอาไปด้วยครับ สุดเลย สุดขอบเลย
บ่เอา เออ เนี่ย พอสันดานาเนี่ยพอดี เออ นี่ละ สันนี่ละ
เออ
มันโผล่ออกจากเหล็กไปหน่อยนึง งามที่ละเนาะ 400 สาวเนี่ยพ่อ
แค่นี้บ่
อันนี้เขาเอาหลายบ่ได้ เอาตีขอบไปเนาะ อันนี้เนาะ
เออ ไปเอาเมจิกดีกว่า
ออกมาสิเลย
ตลับเมตรกับเมจิกขนาด
นี่บ่
เอาอันนี้ก็ว่า
นี่ออกมาซ้ำนี่
เอาขอบเท่าไหร่
นี่เดี๋ยวเอามายิงไง
ยิงกับแม่ เออ ยิงวัดไว้ก็ได้เต้นนะพ่อ แล้วก็งวมทั้งนั้นลงแล้วก็ตัด หงายหนามลงมา
ยิงแล้วเหรอ
โอ๊ย มุดอีกไซ เสียดายอันโค้งเหล็กค่าหน้าเฮ็ดไว้ให้ตะพุ่น เหลืออีกโค้งหนึ่งอยู่
มันมีผลอะไรบ่ซ้ำนี่
เนี่ยมัน
เอามาอีกนะ เอามาอีกก่อน
เอาไว้ยาวหน่อยแห้งหักพ่อ เอาไว้ซ้ำนั่นล่ะ
ทางนี้นะ
เออ เอาจากทางนั้นน่ะเบิ่งดู เดี๋ยว
มันจะพอกัน
สร้างกับสร้าง ระหว่างสร้างมั่งกับสร้าง
โอ้โห มุมหนึ่งเลย มุมหนึ่ง มุมหนึ่ง
เงียบมุมไปก่อนโลดตำ อันนี้บ่ได้ว่าเพื่อแต่ว่าแต่งานวันเกิดสาวเสริมนั่นแหละค่ะ ได้เห็นบ่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาวเสริมเสียดายทอ ก็เอาตั้งไว้นี่เลย บ่นั่งกะยาเนาะค่ะ เก็บแต่เก้าอี้ไว้
มันจะหลุดโอ้ยลงลุมมันเลย
กากาให้ละเอาคือวิสกะไปเลย
พอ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 
โอ้ เป๊ะ
<laughs> ซื้อ420ซื้อโต๊ะไหมวะเนี่ยเธอเสียดายเสียดายเล็ก
สุดท้ายมีเสียปะ
เออแง่เบ้างแม่
สุดท้ายมัน
สุดท้ายอยู่นี่ นี่สุดท้าย
สุดท้ายบ่เนี่ย ถึงบ่
นั่นละเป๊ะ มันกับเสียกเลย
เห็นบ่เนาะ
แม่น ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
หลุยอ่ะนะ
นี่หลุยกลางไปนะพอพอพอ
เอามันคือประเด้งดึงขึ้น
ไม่มันเสียบแน่นตัว
ไรนี่มันนี่ไรนี่ ไรนี่เธอไปอยู่ไหน
เอา
ใส่
เธอไปอยู่ไหน
กิจการมาจับเส้น
ใส่นี่เก่าอีกบ่า
โอ้
เอาเป่าตัวให้มันได้
สายกลางนี่เขาบอกเนี่ย
ไหนนี่เลยเนี่ย
ขอบเล็กแล้ว
โอ้บ่า
แล้วขอบเลยเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อวิศกาว่าเป็นวิศวะ
ขอบใส่หัวน็อตเลยนี่เอาหั่นน่ะ
หัวน็อตเขายังบ่มี
บ่มีกา
บ่มีใส่กาตรงกลางเล็กนะ
ซ่องเห็นอยู่น่ะก็ซ่องทำไม
คอยไกลนิดน่ะอยากเล็กต้องมาอย่างก่อนน่ะ
เออ
ตรงอยู่บ้านน่ะ
ใส่มันกลางเหล็กบ่แม่นว่าใส่กินลิ้นเหล็กดิ
กลางเล็กก็บ่น่ะ
กลางแล้วของข่อยอ่ะ
เออกลางก็แม่นเลยเบิ่งส่วนบ่นั่นบอมบอมเบิ่งส่วนตรง
เออตรงวัดกันเด้อบอมเด้อ
นะ
เฮ้ยมันสมราคาเด้อไม่บอกงามๆน่าดุงอยู่หลายเห็นปะ
เอาลงค่อยลงพอพอพอเออ
แรงบ่เนี่ยพ่อสิบ่แข็งอยู่บ่น้อไม่สิบนิ้วอยู่ดิ
แข็งแต่คนขึ้นไปเหยียบบ่ได้
แมน
วางของซื้อ
เอาไว้นั่งกินเฮ้ยตรงบ้านเดี๋ยวเราไปเนาะให้สนกาอีกวะ
อย่างนี้มีสายกลางแล้ว
ใส่มาเบิ่งเหล็กเด้อ
เบิ่งเล็กอยู่ตรงๆนะเห็นมันเล็กยาวน่ะ
เออกระตรงอยู่ดอก
ซื้อไหน
ก็มีความสันตะ
ซื้อไหน
ยิ่งไปเป็นนาก็ได้ตอนพ่อเนาะ
อันนี้ป่ะ
นี่เด้นี่ให้มันทอกันหั่นน่ะแต่ยิ่งขนาดสามน่ะ
ยันบ่ถึกเหล็กล่ะ
ยังบ่ถึงเล็ก
เลิกเลยบักไงคุณน่ะ
ไล่เป๋ให้หรอก
เออ
เออเอากาวลมบอมกาวมาซื้อกันเลยบัด
บ่ซื้อ
เอาแล้วสิบ่ซื้อล่ะเจ้าคือจังเฝ้ากู้แท้บัดนี้
บ่ซื้อ
เอากาวเล็กเท่านั้น
สิแล้วว่ามื้อนี่พี่น้อง
เออเป๊ะเลยหั่น
ร้อยราคาสถาน เอาไปเสาห่มบ่แม่นจะมาจะตัดงานดอกพี่น้องยามหมู่มาเล่นมาหยังนำอันนี้ก็เสียดายโค้งเหล็กก็เลยไปซื้อมาอย่างนี้มาแค่สิเป็นสร้างเลยหยังเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สนิทเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนฮักพี่น้องเด้อค่ะ